สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in นะคะ อัปเดตเรื่องราวในแวดวงปีศาจแดงกันประจำวันที่ 8 กรกฎาคมนะคะ เมื่อวันที่ผ่านมามีข่าวใหญ่ที่ทำให้แฟนผีใจฟูสำหรับการเจรจาระหว่าง manchester united แล้วก็โบโลญญาในดีลของโยชัว เซิร์กซีกองหน้าหมายเลข 9 ของทีมนะคะ ก็มีทั้งฟาบริซิโอ โรมาโน เดวิด ออนสตรีนที่เขาออกมารายงานตรงกันว่าดีลนี้น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงได้แล้วนะคะ คือว่าในส่วนของข้อตกลงสัญญาส่วนตัวหรือว่าค่าคอมมิชชั่นของเอเย่นเนี่ยตอนนี้ก็คือมีการตกลงกันได้แล้ว แต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่ที่เรื่องของการจ่ายค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 40 ล้านยูโร หรือว่าตีเป็นเงินปอนด์ก็ 34 ล้านปอนด์นะคะ เพราะว่าโบโลญญาเองก็อยากจะได้เป็นเงินสดนั่นแหละ แต่ถ้าจ่ายเป็นเงินสดเนี่ยแมนยูก็จะเจอกับปัญหาขาดสภาพคล่องในด้านของเงินสดได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการพูดคุยกันอยู่ว่าสุดท้ายแล้วแมนยูจะจ่ายเป็นค่าฉีกสัญญา หรือว่าจะมีการตกลงค่าตัวที่เหมาะสมแทน แต่ว่าฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมายืนยันอีกโพสต์หนึ่งนะคะ บอกว่า 95% แล้วน่าจะได้ทำการ here we go อย่างแน่นอนสำหรับโยชัว เซิร์กซีนะคะ พูดถึงกองหน้าหมายเลข 9 รายนี้นะคะ ก็มีสไตล์การเล่นที่น่าสนใจนะคะ ก็การพลิกบอลการไปกับบอลเล่นบอลบนพื้นหรือกลางอากาศก็สามารถทำได้ดี ฤดูกาลที่แล้วก็ยิงไป 11 ประตูด้วยกัน แล้วก็ในทีมชาติเนเธอร์แลนด์ตอนนี้เกมล่าสุดที่เจอกับตุรกีเองก็ได้มีโอกาสลงสนามด้วยนะคะ เกมต่อไปจะต้องเจอกับทีมชาติอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้า โยชัว เซิร์กซีได้มีโอกาสลงสนามเองเนี่ย แฟนๆ ก็อย่าลืมติดตามฟอร์มกันได้นะคะ ว่าเหมาะสมไหมกับการที่จะก้าวเข้ามาเป็นกองหน้าหมายเลข 9 ของทีม ที่บอกว่าหมายเลข 9 เนี่ยอาจจะนะคะ เพราะว่าณเวลาเนี้ย มาร์ซิยาลเองที่อำลาสโมสรไปเขาก็ทิ้งเบอร์ 9 ไว้ไง แล้วก็โยชัว เซิร์กซีเองตอนที่อยู่กับโบโลญญาเขาก็สวมเสื้อหมายเลข 9 เช่นเดียวกัน ก็มีโอกาสที่จะมารับหมายเลข 9 ต่อไป ไปไปมาๆจะกลายเป็นปีศาจสีส้มเอานะคะ เพราะว่ามีนักเตะเนเธอร์แลนด์ชาวดัตช์รวมถึงโค้ชเนี่ยก็เข้ามาอยู่กับแมนยูหลายคนเหมือนกัน แต่ว่าในการเจรจาครั้งนี้ทางแมนยูเองก็คงมองว่ามันคุ้มค่านะคะ 34 ล้านปอนด์ในส่วนของค่าฉีกสัญญากับการดึงตัวนักเตะวัย 23 ปีเข้ามาร่วมทีม แล้วมันก็อาจจะมีส่วนในการช่วยเติมเต็มราสมุส ฮอยลุนให้ทำผลงานได้ดียิ่งขึ้น มีการเปิดเผยข้อมูลจากโรมาโน่ด้วยนะคะ เขาบอกว่าเบื้องหลังของดีลนี้ก็คือเอริก เทนฮากนั่นแหละค่ะ หลังจากที่ได้เห็นฟอร์มของนักเตะในการพาโบโลญญาไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะคะ ก็ยกหูโทรศัพท์โทรหา แล้วก็มีการพูดคุยกันอยู่หลายครั้งก็หวังว่าจะเอามาช่วยผลักดันราสมุส ฮอยลุนด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็จริงๆโยชัว เซิร์กซีเองเล่นได้ 2 เท้า ยิงประตูได้ 2 เท้าด้วยนะคะ ก็น่าสนใจมากๆ แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งก็คือ แม้ว่าจะยิงประตูได้ดีแค่ไหนการมาอยู่กับ manchester united ก็ต้องมีคนที่ช่วย จ่ายบอลให้กับเขาด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูด้วยเพราะว่าการมาของสตาฟโค้ชคนใหม่ของทีมด้วยอย่างรุดฟานนิสเตลรอยหรือว่าเรเน่ฮักเก้นะคะว่าจะเข้ามาช่วยให้กองหน้าแล้วก็ระบบเกมรุกของทีมทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหน ก่อนไปเรื่องพี่มานะคะ มีอีกดีลหนึ่งก็คือมัตไทเดลิกนั่นเองค่ะ ก็คาดว่าดีลนี้ก็น่าจะสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่านักเตะเองก็ไฟเขียวในการย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงนี่ก็เป็นรายงานจากโรมาโนเช่นเดียวกันนะคะไหนๆพูดถึงรุดฟานนิสเตลรอยแล้ว ก็มีข้อมูลว่าตอนนี้เจ้าตัวเดินทางมาที่ประเทศอังกฤษแล้วนะคะ แล้วก็จะมีการเซ็นสัญญา 2 ปีกับ manchester united ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า คือก่อนหน้านี้เองค่ะพี่ม้าก็มีการพูดคุยกับทั้งเบอร์ลี่ทั้งคลับบรูชทั้งสโมสรในสเปนเยอรมัน แต่สุดท้ายก็เลือกที่จะมาทำงานสตาฟโค้ชให้กับปีศาจแดง manchester united แล้วดีลขาออกล่ะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็เป็นทางดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะคะที่มีข่าวว่าทางจิโรนานั้นใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการที่จะคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมแบบถาวรก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ของฟานเดอร์เบกนะคะหลังจากที่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็เจอกับอาการบาดเจ็บต้องย้ายแบบยืมตัวไปอยู่กับหลายทีมเลย ซึ่งจิโรนาเองนะคะก็ถูกกำหนดให้จ่ายเงินเริ่มต้นอยู่ที่ 500,000 ยูโรนะคะพร้อมกับ add-on อีก 20 ล้านยูโรค่ะ ซึ่งตัว add-on เนี่ยมันอาจจะขึ้นอยู่กับความสำเร็จในการลงสนามให้กับจิโรนานะคะ ถ้าหากว่าประสบความสำเร็จมากขึ้นเนี่ยไอตัว add-on โบนัสมันก็จะสูงมากขึ้นตามไปด้วย อย่างไรก็ตามในส่วนของการเจรจาเรื่องของตัวเลขเนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะมีการคุยต่อสรุปกันต่อในสัปดาห์หน้าค่ะ ก็คงต้องอำลาจริงๆสำหรับดอนนี่ฟอนเดอร์เบกนะคะอ่ะนี่คือทั้งหมดของโอปอล์ all in ในวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ